สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา พามาดูวัดกันนะฮะ ก็ จริงๆแล้วผมเห็นมาตั้งนานแล้วนะฮะ อันนี้คืออะไรเข้าใจไหมครับ อันนี้คือแท่งเหล็กนี่ตรงนี้คือ ปืนใหญ่สมัยโบราณนะฮะ ผมเห็นมาตั้งแต่นานมากๆนะนี่คือวัดท่าโพธิ์ นครศรีธรรมราชนะฮะ เขาฝังปืนใหญ่ไว้ที่หน้า หน้ากำแพงอย่างเงี้ยฮะเดินไปดูนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่กระบอกเดียวนะฮะ เดินไปดูนะฮะ ไม่ใช่กระบอกเดียว อ่า นี่คือหน้าหน้าวัดท่าโพนะฮะ นครศรีธรรมราช อ่า เดินไปอีกนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือก็เจออีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็ฝังไว้นะครับ นี่คือท้ายปืน ส่วนกระบอกปืนก็จะ อยู่ข้างล่างนะฮะ นี่นะฮะ อ๋อ มีตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ เดินไปอีก เดินไปอีกนะฮะ อ่า อ่า เจออีกแล้วนะครับ นี่สองกระบอกนะครับ เป็นปืนใหญ่นะครับ น่าจะเป็นยุคของอยุธยา ประมาณนั้นนะฮะ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อน ผมเห็นหลายกระบอกกว่านี้อีกนะ ที่ฝังอยู่แถวๆนี้ แล้วก็เป็นปืนใหญ่ที่มี อันนี้ก็เหมือนกันฮะ ปืนใหญ่ที่ที่ไม่ใช่ประเทศไทยหรือว่าแถวๆประเทศไทยคือแบบ น่าจะเป็นปืนใหญ่ที่ ต่างประเทศก็มีนะฮะ เมื่อก่อนนะฮะ เมื่อก่อน เป็น สลักภาษาอังกฤษอะไรประมาณนั้นนะฮะ ตอนนี้มันผุกร่อนไปหมดแล้วก็เลยไม่รู้ว่า ตัวอักษรเลยหายไปหมดแล้วนะฮะ เดินไปเรื่อยๆนะฮะ แดดก็ร้อนมากเลยนะครับ ตอนนั้นผมที่ตอนที่ผมถ่ายนี่มัน กำลังเที่ยงวันอยู่นะ ไปกินข้าวมาก็เห็นผ่านมาก็เลยถ่ายซะหน่อยนะฮะ ให้มาดู อ่า นี่ครับ ดูป้ายฮะ ดูป้ายนี่คือ นี่ วัดท่าโพนะฮะ เรื่อยๆ ก็ยังมีอีกนะฮะ ยังมีอีก ฝังไว้หลายกระบอกเลยนะฮะ นี่ด้วยนะครับ ตรงหน้าประตูนะครับ มีสองกระบอกนะครับ อ่า อ่า ดูครับ อ่า ข้างหน้าก็ยังมีอีกนะครับ ผมเสียดายมากๆนะฮะ ก็คือแบบน่าจะเอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์หรือว่า เหตุใดถึงเอามาฝังไว้อย่างนี้ให้มันผุกร่อนไปตามเวลาก็ไม่ทราบเหมือนกัน รอให้ผู้ มีความรู้เรื่องนี้นะครับ มาตอบมาบอกกันว่าทำไมเขาถึงฝังไว้ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าประวัติวัด ท่าโพนี่ก็ยาวนานมากนะฮะ เป็น ได้ยินข่าวว่าเป็น เป็นวังเก่าของเจ้าเมืองนครด้วยนะฮะ เจ้าเมืองอะไรนครพัฒน์นครน้อยอะไรประมาณนั้นตั้งแต่ยุคสมัย พระเจ้าตากสินอะไรนั่นก็ถ้าใครจะจะสืบสานมาก็คือ พระเจ้าตากสินก็เคยมาที่นครศรีธรรมราชนะที่ วัด อะไร ถ้าถ้าใครถ้าใครรู้ได้ว่างๆจะไปไปเสาะแสวงมาหาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพระเจ้าตากสินมาบวชที่ วัด บนเขาในนครศรีธรรมราชนะฮะ อ่ะกระบอกสุดท้ายนะฮะตรงนี้คือมุมมุมวัดตรงนี้ก็คือ จะมีไม่เหมือนเพื่อนก็คือนะฮะ อันนี้กูก่อนไปมากแล้วนะครับนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ ข้างบนท้ายเนี่ยนะฮะดูจะมี ที่เจาะรูอันนี้จะลักษณะไม่เหมือนเพื่อนนะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้นะฮะ จะมีรูอยู่ใช่ไหมครับ เออ ถ้าใครรู้ก็ช่วยค้นคว้ามาให้ดูว่า เออ มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ทำไมเขาถึงเอามาไว้ตรงนี้มัน มีความพิเศษอะไรยังไงนะฮะ นอกจากนี้แล้วก็ผมยังเห็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่มีปืนใหญ่ที่ฝังไว้ในในประตูวัดเนี่ยนะฮะก็คือ วัด พระธาตุนะฮะทุกคนก็จะรู้จักวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชนี่ฮะนี่ผมไปถ่ายมา อันนี้ก็อยู่หน้าประตูเหมือนกันนะ ให้ดูนะครับคนเดินไปกันเดินมานะฮะ อ่านี่ฮะตรงหน้าประตูพอดี หน้าประตูทางเข้าวัด พระธาตุนะครับนครศรีธรรมราชนะฮะ อ่าผมไปวันนั้นก็ ประมาณนี้นะฮะ ไป ไหว้พระกัน นะครับพอดีหลานก็จะ ไป ที่สิงคโปร์แล้วก็เลยไปไหว้พระกันก็เลยถ่ายมุมต่างๆมาให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับวันวันหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ